นี่เป็นคลิปพี่เดียว3ขากับน้องคลิปแรกๆที่แม่แหม่มลงในเพจมีใครเคยดูคลิปนี้แล้วบ้างคะเป็นคลิปที่แม่แหม่มถ่ายเล่นๆแม่แหม่มซูมจากห้องนะคะไปดูน้องๆข้างนอกแม่แหม่มมาเปิดดูย้อนหลังก็น่ารักดีนะแม่แหม่มก็เลยลงในเพจต้องขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาและเอ็นดูน้องๆมีหลายๆท่านในช่วงแรกส่งคอมเมนต์มาให้กำลังใจแล้วก็อยากให้แม่แหม่มทำต่อก็เลยเป็นที่มาของพี่เดียว3ขากับน้องจากวันนั้นถึงวันนี้ความรักของพี่เดียว3ขากับน้องก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะ
พี่เจียวยิ้ม ว้าว เอา นอน เขาก้มเร็ว พี่เจียวคือด็อกกี้ พี่เจียวคือด็อกกี้ด็อกกี้คือพี่เจียวพี่เจียวเจียวเจียวพี่เจียวเจียว พี่เจียวนอนแล้ว พี่เจียวยิ้ม พี่เดียวยิ้ม พี่เดียวยิ้ม เดียวยิ้ม พี่เดียวยิ้ม